บทที่ สี่ร้อยสี่สิบหก เตาปรุงยาระดับเก้า นี่ฮั่วอีเฮ่าตระหนักว่าเขามองข้ามประเด็นสำคัญไปแล้ว เซียนซือเหวินกล่าวต่อประการที่สองฉันขอถามคุณว่าเมื่อพลังงานของสวรรค์และโลกถูกควบแน่น ในระดับหนึ่งและถูกบีบอัดภายในช่วงหนึ่งและเครื่องมือที่บีบอัดนั้นมีความอดทนจำกัด บอกฉันหน่อยว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่เหงื่อเริ่มไหลออกมาจากหน้าผากของฮั่วอีเฮ่า เซียนซือเหวินเยาะเย้ยมันจะระเบิดด้วยปังแม้แต่คุณจะถูกระเบิด คุณไม่รู้หรือว่าพลังงานสวรรค์และโลกบรรจุอยู่ในสมบัติของสวรรค์และโลกมากแค่ไหน ลองนึกภาพว่าคุณนึกไม่ออกใช่ไหมคุณคิดว่าแค่เตาทำยาได้ไหมมันไร้สาระจริงๆถ้าคุณไม่แก้ปัญหาทั้งสองนี้ ขณะที่เขาพูดเขาก็โยนภาพวาดในมือไปที่ใบหน้าของฮัวอีเฮ่าโดยตรงแล้วหันหลังกลับและจากไป เฮ้อาจารย์อย่าจากไป ฉันผิดแล้ว ฉันผิดแล้วช่วยบอกฉันหน่อยเร็วเขาบอกฉันถึงปัญหาแต่ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา และฮัวอีเฮ่าก็คิดไม่ออกว่าจะแก้ปัญหาทั้งสองนี้อย่างไรจริงๆสักพักมีคำถามก็เลยรีบไล่เขาออกไป แม้ว่าเซียนซือเหวินกำลังเดินอยู่ข้างหน้าแต่ก็มีรอยยิ้มแปลกๆบนใบหน้าของเขา เขาคิดกับตัวเองไอ้สารเลว ฉันไม่คิดว่าคุณจะโดนหลอกแล้วเหรอ เมื่อเขาได้ยินเป้ยเป้ยพูดว่าฮัวอีเฮ่าจะใช้วัสดุจากสวรรค์และสมบัติทางโลกเพื่อสกัดยา เขาเดาว่ามีบางอย่างผิดปกติในเตาเล่นแร่แปรธาตุ เหตุผลนั้นง่ายมาก เมื่อเซียนซือเหวินอยู่ในอาณาจักรสุริยันจันทันเขามีที่ปรึกษาด้านจิตวิญญาณที่ดีซึ่งรับผิดชอบในการกลั่นยาสำหรับราชวงศ์ มีปรมาจารย์วิญญาณมากมายในอาณาจักรสุริยันจันทราเป็นเพราะพวกเขาสามารถปรับแต่งน้ำอมฤตจำนวนมาก และมอบให้กับปรมาจารย์วิญญาณที่มีพรสวรรค์ในการปลุกพลังวิญญาณแต่ไม่เก่งมากนักเพื่อเร่งการฝึกฝนของพวกเขา ในเรื่องนี้อาณาจักรสุริยันจันทราก็เป็นผู้มีอำนาจเช่นกัน พรสวรรค์ด้านศิลปะการต่อสู้ของเซียนซือเหวินก็ไม่ได้ดีเช่นกันและเขายังคงพัฒนาต่อไปโดยการกินยา เมื่อไม่นานมานี้ระดับพลังยุทธของเขาได้รับการเลื่อนขั้นเป็นระดับที่เก้าผ่านทางการแพทย์เช่นกัน แต่เซียนซือเหวินค้นพบว่าในแง่ของยาแม้ว่ายาที่สถาบันสื่อไหลเคอร์มอบให้จะดีทั้งหมด แต่ก็เป็นยาที่รับประทานโดยตรงโดยไม่ได้รับการขัดเกลา ด้วยวิธีนี้คุณสมบัติทางยาจำนวนมากจึงสูญเปล่าอย่างไม่ต้องสงสัย แต่เนื่องจากเขามีงานวิจัยที่สำคัญมากและไม่เก่งเรื่องการเล่นแร่แปรธาตุเขาจึงไม่ได้พูดอะไรมาก ครั้งนี้เขาได้ยินว่าหัวอีเฮาต้องการสกัดยาดังนั้นเขาจึงรีบไปหาเขา เหตุผลนั้นง่ายมากถ้าเขาต้องการสกัดยาในระดับวัสดุจากสวรรค์และสมบัติทางโลก งั้นเตาปรุงยาที่ใช้ก็ต้องเป็นเครื่องมือวิญญาณระดับสูงยิ่งระดับของยาที่ได้รับการขัดเกลาสูงเท่าไหร่ ความต้องการเตาปรุงยาก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น นี่เป็นประสบการณ์ที่ผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณนักเล่นแร่แปรธาตุของอาณาจักรสุริยันจันทราเล่าให้เขาฟัง แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าวัสดุจากสวรรค์และสมบัติทางโลกที่หัวอีเฮ้านำกลับมาคืออะไร และคุณภาพของพวกเขานั้นสูงแค่ไหนจากคำอธิบายง่ายๆของเป้ยเป้ยเซียนซือเหวินสามารถเดาคร่าวๆได้ว่าต้องใช้เตาปรุงยาระดับเก้าเพื่อทำการกลั่นให้เสร็จสมบูรณ์ ด้วยความสามารถในปัจจุบันของฮัวอีเฮาเห่าเห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างอุปกรณ์วิญญาณระดับเก้า ดังนั้นไม่ว่าภาพวาดของเขาจะดีแค่ไหนเซียนซือเหวินจะทำให้ภาพวาดเหล่านั้นไร้ค่า เพราะเขาไม่สามารถแก้ไขปัญหาพื้นฐานได้พลังงานสวรรค์และโลกที่ปล่อยออกมาจากย่านางฟ้า หากไม่มีการปรับปรามเพียงพอเตาปรุงยาก็จะระเบิดเท่านั้น ฮัวอีเฮารู้ได้อย่างไรว่าเซียนซือเหวินมีประสบการณ์เช่นนี้ เมื่อมีคนดุว่าอีเลวก็ยังต้องไล่เขาออกไปด้วยรอยยิ้มแต่เซียนซือเหวินยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว เหตุใดคุณจึงไล่ตามฉันเซียนซือเหวินหยุดและมองฮัวอีเฮาอย่างเย็นชา ฮัวอีเฮารีบพูดด้วยความเคารพอาจารย์ฉันคิดผิดแล้วฉันจะเรียนรู้วิธีสร้างเครื่องมือวิญญาณจากคุณอย่างจริงจังในอนาคต เขาฉลาดมากเช่นกันเขาจะยังไม่เข้าใจเป้าหมายสูงสุดของเซียนซือเหวินหรือไม่ เซียนซือเหวินตะคอกอย่างเหยียดหยามและพูดว่าถ้าคุณเต็มใจที่จะเรียนรู้ฉันจำเป็นต้องสอนคุณหรือเปล่า คุณเป็นปรมาจารย์วิญญาณไม่เก่งหรือวิญญาณการต่อสู้คู่สุดยอดน้ำแข็ง ไปข้างหน้าและเป็นปรมาจารย์ญาณของคุณขณะที่เขาพูดอย่างนั้นเขาก็หันหลังกลับและจากไปอีกครั้ง ฮัวอีเฮาหลบอย่างรวดเร็วปิดกั้นเส้นทางของเซียนซือเหวินและพูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า อาจารย์ฉันรู้จริงๆว่าฉันคิดผิด คุณเห็นไหมว่าแม้ว่าคุณจะเป็นนักโทษแต่คุณยังมีเวลาที่จะกลับใจ คุณต้องให้โอกาสฉันในการกลับใจและเริ่มต้นใหม่ไม่ต้องกังวลฉันจะเรียนหนักกับคุณในครั้งนี้ ฉันจะทำงานอย่างหนักเพื่อเป็นวิศวกรวิญญาณระดับเก้าในอนาคต และฉันจะไม่มีวันทำแบบนั้นยอมแพ้อีกครั้งคุณคิดว่ามันโอเคไหม ตอนนี้ใบหน้าของเซียนซือเหวินดูดีขึ้นแล้วและเขาก็ตะคอกและพูดว่าก็ค่อนข้างจะเป็นเช่นนั้น เนื่องจากคุณค่อนข้างจริงใจฉันจึงตอบตกลงอย่างไม่เต็มใจแต่จำไว้ว่าฉันต้องการฝึกคุณ ไม่ใช่สำหรับคุณที่จะกลายเป็นวิศวกรวิญญาณระดับเก้า แม้ว่าจะมีวิศวกรวิญญาณระดับเก้ามากมายแต่พวกเขาก็มีขีดจำกัด ฮัวอีเฮาพูดด้วยความประหลาดใจคุณต้องการอะไร ดวงตาของเซียนซือเหวินเผยให้เห็นถึงความคลั่งไคล้อย่างรุนแรงซึ่งทำให้ร่างกายของฮัวอีเฮาขนลุก ในช่วงชีวิตของฉัน ฉันหวังว่าฉันจะสามารถฝึกฝนวิศวกรวิญญาณระดับที่สิบ และยืนอยู่บนจุดสูงสุดของปรมาจารย์วิญญาณได้อย่างแท้จริง พรสวรรค์ของฉันมีจำกัดและฉันจะไม่มีทางเป็นวิศวกรวิญญาณระดับที่สิบได้ในชีวิตนี้ แต่คุณได้รับพรที่ไม่เหมือนใคร ฉันเชื่อว่าคุณจะสามารถฝึกฝนวิศวกรวิญญาณระดับที่สิบได้ในอนาคต คุณต้องทำงานหนักเพื่อฉันในครั้งนี้อย่างน้อยก็จนกว่าคุณจะกลายเป็นวิศวกรวิญญาณระดับที่เก้า ไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากนิกายถังอย่างง่ายดาย นี่ใบหน้าของฮัวอีเฮ่าเปลี่ยนไปอย่างน่าเกลียดทันทีและเขามองเซียนซือเหวินด้วยรอยยิ้มเบี้ยว การเป็นวิศวกรวิญญาณระดับเก้าจะง่ายขนาดนี้ได้อย่างไร ก่อนอื่นเราต้องฝึกฝนให้ถึงระดับเก้าสิบซึ่งไม่สามารถทำได้ภายในหนึ่งหรือสองวัน เซียนซือเหวินเยาะเย้ยและพูดว่าไม่ต้องการเหรือนั่นก็ขึ้นอยู่กับคุณ ทำทุกอย่างที่คุณต้องการ จากนั้นชายชราก็จากไปอย่างสบายๆคุณความต้องการของคุณสูงเกินไปใช่ไหมฉันสัญญาว่าจะทำงานหนัก แล้วคุณจะผ่อนคลายความต้องการของคุณแล้ววิศวกรระดับแปดล่ะ เซียนซือเหวินไม่สนใจเขาด้วยซ้ำและเดินไปข้างหน้าราวกับว่าเขาไม่ได้ยินเขาเลย ฮัวอีเฮ่าทำอะไรไม่ถูกเขารู้ดีว่าหากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากอาจารย์เซียนเขาจะไม่สามารถทำเตาปรุงยาให้สำเร็จได้ อย่างไรก็ตามเงื่อนไขของการไม่ออกจากนิกายถังก่อนที่เขาจะกลายเป็นวิศวกรระดับเก้านั้นรุนแรงเกินไป จะเป็นอย่างไรหากคุณโชคไม่ดีและต้องใช้เวลาฝึกฝนถึงสิบหรือแปดปี แต่ถ้ามีอะไรพิเศษโดยเฉพาะถ้าสถาบันการศึกษาต้องการฉันก็ต้องไป เซียนซือเหวินรู้ดีว่าเขาไม่สามารถบังคับเขาได้มากเกินไปเขาจึงพยักหน้าและพูดว่าไม่เป็นไร สถาบันสื่อไหลเคอร์ได้รับการสนับสนุนอย่างมากสำหรับการวิจัยของเขาและความสัมพันธ์ก็กลมกลืนกันมาก และเซียนซือเหวินก็รู้ดีว่าหัวอีเฮ่าหนึ่งในสมาชิกของศาลาโพไซดอนในสถาบันการศึกษา หากสถาบันสื่อไหลเคอร์ต้องการให้เขาทำอะไรสักอย่างก็ยากที่จะหยุดเขา ด้วยคำพูดของเซียนซือเหวินหัวอีเฮ่าถอนหายใจด้วยความโล่งอก เมื่อเขากำลังจะพูดอะไรบางอย่างเซียนซือเหวินก็พูดว่าเจ้าเด็กสารเลวอย่าคิดว่าฉันไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ ถ้าคุณใช้สถาบันในอนาคตหากคุณหนีออกจากสถาบันการศึกษาอย่าโทษฉันที่หยาบคายกับคุณ ฉันจะไม่ทำอะไรอีกแล้วในเวลานั้นฉันสามารถออกจากนิกายถังได้แบบเดียวกับที่ฉันออกจากหอหมิงเต๋อ เอออาจารย์เซียนฉันเป็นคนแบบนั้นเหรือฉันจะแอบหนีไปในนามของสถาบันการศึกษาได้อย่างไร ไม่ต้องกังวลคราวนี้ฉันจะเรียนหนักร่วมกับคุณแม้ว่าหัวอีเฮ่าจะรู้สึกผิด แต่เขาก็ยังคง แสดงความรู้สึกของเขาในแผนกวิทยาศาสตร์ในเวลานี้เขาไม่กล้ารุกรานเซียนซือเหวินเลย เซียนซือเหวินพยักหน้าด้วยความพึงพอใจและกล่าวว่าเอาล่ะ จากนั้นคุณสามารถติดตามเราได้ เราจำเป็นต้องออกแบบเตาปรุงยาของคุณอย่างระมัดระวังมันจะต้องได้รับการออกแบบที่ระดับเก้าเพื่อความปลอดภัย ระดับเก้าฮัวอีเฮาตกใจมาก เซียนซือเหวินเยาะเย้ยและพูดว่าคุณคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยหรือที่จะปรับแต่งวัสดุสวรรค์และสมบัติทางโลก เตาเล่นแร่แปรธาตุนี้ไม่มีระดับที่เก้าและก็ไม่สามารถต้านทานลมหายใจของสิ่งดีๆมากมายได้ ไม่เพียงแต่จะต้องเป็นปิดผนึกแต่ก็ต้องคำนึงถึงผลการบีบอัดด้วย เนื่องจากคุณไม่มีโอกาสล้มเหลวเลยคุณจะใช้สมุนไพรทำการทดลองได้อย่างไร ฮัวอีเฮาต้องการตอบใช่ครั้งนี้เขานำสิ่งดีๆกลับมามากมายแม้ว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะทดสอบยาแก้โรคทุกชนิดแบบเดียวกัน แต่ก็ยังสามารถเลือกยาที่มีราคาค่อนข้างถูกกว่าได้แต่เขาไม่กล้าพูดคำเหล่านี้เซียนซือเหวินเข้มงวดแค่ไหน ฮัวอีเฮาถามอย่างถ่อมตัวเพื่อขอคำแนะนำอาจารย์คุณคิดว่าเราควรทำอย่างไร เซียนซือเหวินพูดขณะที่เขาเดินด้วยวิธีนี้ เราจะออกแบบให้สมบูรณ์แบบในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ฉันมีเพื่อนที่เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุฉันได้ยินเขาพูดถึงวิธีการสร้างเตาเล่นแร่แปรธาตุนี้ อย่างไรก็ตามในเวลานั้นเขาฉันไม่เคยสร้างเตาปรุงยาระดับเก้ามาก่อน มีเพียงความคิดบางอย่างที่คุณต้องมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ในการออกแบบจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร เมื่อฉันเริ่มสร้างเตาเล่นแร่แปรธาตุคุณจะเป็นผู้ช่วยคนแรกของฉัน ใช่แล้วเมื่อมองดูท่าทางจริงจังของเซียนซือเหวินหัวอีห้าวก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกสะเทือนใจอยู่ในใจ เขารู้ดีว่ากระบวนการอันล้ำค่านั้นเป็นอย่างไรที่จะได้ร่วมสร้างวิญญาณระดับเก้าร่วมกับวิศวกรยานระดับเก้า คู่มือวิญญาณระดับและมีส่วนร่วมในกระบวนการทั้งหมด เซียนซือเหวินจะแนะนำเขาอย่างระมัดระวังในกระบวนการนี้ การมีประสบการณ์ดังกล่าวจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับเขาในการเป็นที่ปรึกษาด้านจิตวิญญาณระดับเก้าในอนาคต ฮัวอีเฮาติดตามเซียนซือเหวินไปที่ห้องวิจัยของเขาเซียนซือเหวินทำงานอย่างกระตือรือร้นและเด็ดเดี่ยวอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการวิจัยอุปกรณ์นำทางจิตวิญญาณ เขาหยิบกระดาษขาวออกมาและเริ่มวาดภาพทันที หากคุณต้องการสร้างอุปกรณ์ที่ซับซ้อนคุณต้องระบุข้อกำหนดก่อน จากนั้นจึงแสดงรายการ solution ขั้นตอนที่สามคือการสร้างวงเวทที่จำเป็นทั้งหมดตาม solution ขั้นตอนที่สี่คือการทำให้วงเวทตรงกัน ในกระบวนการนี้ให้ปรับปรุงประสิทธิภาพโดยยังคงรักษาฟังก์ชันการทำงานไว้ให้มากที่สุดขั้นตอนที่ห้าคือการเรียกใช้แบบร่าง หลังจากห้าขั้นตอนเหล่านี้คุณสามารถเริ่มสร้างวงเวทหลักได้ จากนั้นเราจึงทำการวิจัยเกี่ยวกับการผลิตเชลโดยใช้แกนหลักกระบวนการทั้งหมดค่อนข้างซับซ้อน แม้ว่าฮัวอีเฮาจะประสบความสำเร็จในการสร้างปืนใหญ่สลายตัวระดับแปด แต่ในความเป็นจริงแล้วเขาก็ยังตามหลังวิศวกรวิญญาณระดับแปดอยู่มาก อย่างแรกคือพิมพ์เขียวที่เซียนซือเหวินมอบให้เขาในเวลานั้น เซียนซือเหวินพึมพำกับตัวเองในขณะที่วาดภาพอย่างแรกคือการเลือกใช้วัสดุเนื่องจากเตาปรุงยาของเราอยู่ที่ระดับ เก้า เราจึงต้องพิจารณาความสามารถในการรองรับวัสดุของเตาเล่นแร่แปรธาตุอย่างเต็มที่ แม้ว่าจะใช้งานแล้วก็ตามวงเวทหลักสามารถผลิตพลังงานได้ แรงอัดและการแยกตัว แต่วัสดุภายนอกก็ต้องมีความเหนียวเพียงพอและมีคุณสมบัติเป็นฉนวนที่ดีขณะเดียวกันก็ต้องนำความร้อนได้ดีด้วย เอชฮัวอีเฮายืนอยู่ข้างๆดูภาพวาดและฟังเขาอย่างระมัดระวังเห็นได้ชัดว่าคำพูดเหล่านี้พูดกับตัวเอง ในการวิจัยเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเสมอ เซียนซือเหวินสมควรที่จะเป็นวิศวกรวิญญาณระดับเก้าแต่ในตอนท้ายของวัน ความแข็งแกร่งทางจิตของฮัวอีเฮาทำให้เขารู้สึกเวียนหัวเล็กน้อยและเขาต้องฟื้นฟูพลังงานของเขาด้วยการทำสมาธิ แต่เซียนซือเหวินยังคงอุทิศตนเพื่อการวิจัยโดยไม่ต้องนอนหลับหรือกินอาหารภาพวาดเพียงอย่างเดียวก็มีกองร่างอยู่แล้ว ความซับซ้อนของการนำทางวิญญาณระดับที่เก้านั้นเกินความคาดหมายของฮัวอีเฮาอย่างมาก ตัวนำทางวิญญาณระดับที่เก้านั้นประกอบด้วยผู้นำทางวิญญาณระดับที่แปดหลายตัว ซึ่งไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับความรู้เกี่ยวกับระบบอวกาศเท่านั้นแต่ยังรวมถึงแผนกเวลาด้วย ทุกรายละเอียดแตกต่างจากความเข้าใจก่อนหน้าของฮัวอีเฮามาก ยิ่งไปกว่านั้นในกระบวนการสร้างเครื่องนำทางวิญญาณระดับเก้าโลหะหายากที่ใช้นั้นเป็นสมบัติทั้งหมด และการแกะสลักแต่ละประเภทนั้นยากมาก ไม่เพียงแต่ต้องใช้พลังวิญญาณเท่านั้น แต่ยังต้องใช้การผสมผสานระหว่างพลังวิญญาณและพลังจิตอีกด้วย โครงสร้างหลักที่ซับซ้อน แม้จะมีพลังจิตที่แข็งแกร่งของฮัวอีเฮาก็ทำให้หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความตกใจและสมองของเขาก็เวียนหัวไปหมด เขาไม่เข้าใจทุกสิ่งที่เซียนซือเหวินพูดแต่ดูเหมือนเซียนซือเหวินจะไม่สนใจเรื่องนี้ และเล่าให้ฟังเหมือนเต็มช้อนโดยไม่ต้องพูดซ้ำเพื่อให้ฮัวอีเฮาเข้าใจ เขาจะถามคำถามฮัวอีเฮาเป็นครั้งคราวเท่านั้นหากฮัวอีเฮาตอบถูกเขาจะพูดต่อหากเขาตอบผิดเขาจะถูกดุทันที สามวันผ่านไปในชั่วพริบตาและต้นแบบของภาพวาดก็เข้าที่แล้วเซียนซือเหวินได้เริ่มต้นขั้นตอนที่สี่ของการวาดภาพ ซึ่งต้องการความเรียบง่ายและบูรณาการของวงเวทหลัก การรวมกันนี้ไม่เพียงแต่สร้างอาเรหลักในตอนท้ายเท่านั้น แต่ยังเพื่อทำให้วงเวทหลักง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ผ่านการเพรียวลมความยากในการผลิตลดลง แน่นอนว่านี่เป็นเพียงความสัมพันธ์เท่านั้นการสร้างคู่มือวิญญาณระดับเก้าต้องใช้ความพยายามอย่างมาก มันจะยากยิ่งขึ้นไปอีกในการสร้างกระสุนปืนใหญ่นำวิถีวิญญาณระดับเก้าที่สร้างขึ้นเอง เนื่องจากนอกเหนือจากความซับซ้อนของกระสุนปืนใหญ่นำวิญญาณระดับเก้าแล้ว เพื่อที่จะไล่ตามจุดสุดยอดนั้นอาเรหลักทั้งหมดจะต้องตั้งค่าเป็นขีดจำกัด ปล่อยให้มันสร้างพลังสูงสุดเมื่อมันระเบิด ดังนั้นในระหว่างกระบวนการผลิตอาจเกิดการระเบิดได้ตลอดเวลา อีเฮาเสียงต่ำดังมาจากด้านนอกว่าอีเฮาซึ่งยืนอยู่ข้างเซียนซือเหวินหันกลับมาและเห็นเหอไฉโถโบกมือให้เขาที่ประตู ฮัวอีเฮาเหลือบมองเซียนซือเหวินและเซียนซือเหวินโบกมือให้เขาแสดงว่าเขาไปคนเดียวได้ แต่สายตาของเซียนซือเหวินมักจะจับจ้องไปที่ภาพวาดอยู่เสมอ ฮัวอีเฮารีบวิ่งไปหาเหอไฉโถและลดเสียงลงพี่ชายคนที่สองเกิดอะไรขึ้น เหอไฉโถกระซิบฉันมาที่นี่เพื่อพบคุณคุณและอาจารย์เซียนอยู่ที่นี่มาสามวันแล้ว คุณต้องใส่ใจกับการพักผ่อนเมื่อถึงเวลาพักผ่อนและคุณต้องเตือนอาจารย์เซียนด้วย นี่คือสิ่งที่พี่ชายอาวุโสขอให้ฉันบอกคุณใช่อย่าลืมว่าคุณต้องกลับไปที่สถาบันการศึกษาในคืนมะรืนนี้พี่สาวส่งคนมาเตือนคุณ โอ้โอ้จากนั้นหัวอีห้าวก็จำได้ว่าเขาสัญญากับจางเล่อเสวียนว่าจะเข้าร่วมงานบุพเพเทพสมุทร และในขณะเดียวกันเขาก็ต้องได้รับประกาศนียบัตร ฮัวอีห้าวตบหน้าผากของเขาแล้วพูดว่าขอบคุณที่เตือนฉันไม่เช่นนั้นฉันจะลืมขอบคุณพี่ชายคนที่สอง เหอไช่โถยิ้มและพูดว่าน้องชายคุณรู้สึกขอบคุณอะไรคุณกับอาจารย์เซียนกำลังเรียนอะไรอยู่ ฮัวอีเฮากล่าวว่าเตาเล่นแร่แปรธาตุ แม้ว่าเป้ยเป้ยจะไม่ยอมให้เขาพูดถึงการกลั่นยาแต่ก็ไม่มีอะไรผิดปกติกับเตาเล่นแร่แปรธาตุ เหอชัยโถพูดอย่างสงสัยเตาปรุงยามันใช้ทำอะไร ฮัวอีเฮากล่าวว่าเพื่อปรับแต่งน้ำอมฤต อาจารย์จะสร้างเตาปรุงยาระดับสูง ในอนาคตน้ำอมฤตจะได้รับการขัดเกลาและมอบให้แก่พวกเราสาวกนิกายถังเพื่อเพิ่มความเร็วในการฝึกฝนของทุกคน ดวงตาของเหอไฉโถสว่างขึ้นและเขาพูดว่าเยี่ยมมาก เมื่อเห็นระดับการเพาะปลูกของคุณพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว ฉันก็กังวล ฮัวอีเฮายิ้มเล็กน้อยและพูดว่าไม่ต้องกังวลเราจะเริ่มลองเมื่อเตาปรุงยาพร้อมแล้ว เหอไช่โถพยักหน้าและพูดว่าถ้าอย่างนั้นฉันกลับก่อนนะฉันเหนื่อยมาหลายปีแล้ว แต่เมื่อดูเครื่องมือวิญญาณที่ทำเสร็จแล้ว ฉันยังคงรู้สึกถึงความสำเร็จคุณควรเรียนหนักกับอาจารย์เซียน น้องชาย คุณมีความสามารถมากกว่าฉันดังนั้นคุณต้องทำงานหนัก แน่นอนฮัวอีเฮาเห็นด้วย หลังจากที่เหอไฉโถจากไปฮัวอีเฮาก็กลับไปที่เซียนซือเหวินและศึกษาภาพวาดกับเขาต่อไป ความเข้าใจในปัจจุบันของฮัวอีเฮานั้นดีกว่าเมื่อก่อนอย่างแน่นอนและเหตุผลก็ง่ายมาก เนื่องจากการหลอมรวมการเสียสละของหวังชิวเอ๋อหวังชิวเอ๋อมอบกะโหลกทองคำสามตาแห่งโชคชะตาให้กับเขา การผสมผสานของกะโหลกศีรษะนี้ไม่เพียงส่งผลต่อการปรับปรุงพลังจิตของฮัวอีเฮาเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาความฉลาดทางจิตวิญญาณและเพิ่มความเข้าใจของเขาอีกด้วย สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและฮัวอีเฮาเองก็ไม่ได้ตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้อย่างสมบูรณ์ ในความเป็นจริงหากความเข้าใจของเขาไม่เพิ่มขึ้นมากนักแม้ว่าเขาจะหยิบสมบัติจากสวรรค์และโลก และผสานรวมพลังจำนวนมากการฝึกฝนของเขาคงไม่แข็งแกร่งนักแม้ว่าเขาจะพัฒนาอย่างรวดเร็วก็ตาม พริบตาเดียวก็ผ่านไปอีกวันการวิจัยเป็นเรื่องง่ายมากจนผู้คนลืมกินและนอน จนกระทั่งเหอชัยโถมาที่ฮัวอีเฮาอีกครั้งเขาก็จำได้ว่าต้องไปสถาบัน ในเรื่องนี้เซียนซือเหวินไม่ได้หยุดเขาแต่อย่างใดและปล่อยเขาไป คุณต้องได้รับประกาศนียบัตรเสมอ ภาพวาดได้เข้าสู่ขั้นตอนบูรณาการขั้นสุดท้ายแล้วในขั้นตอนนี้ฮัวอี่เฮ่ายังคงไม่สามารถเข้าใจ มันด้วยความสามารถในปัจจุบันของเขาเอง ตราบใดที่ยังมีอยู่ปัญหาในด้านหนึ่งอาจนำไปสู่การสูญเสียวัตถุสวรรค์และสมบัติทางโลกทั้งหมด หลังจากออกจากห้องทดลองของเซียนซือเหวินแล้ว ฮัวอีเฮาก็หายใจเข้าลึกๆและอากาศบริสุทธิ์ก็พุ่งเข้าสู่ปอดของเขาซึ่งรู้สึกสบายอย่างอธิบายไม่ได้ พี่ชายคนที่สองฉันจะไปแล้วโปรดช่วยฉันบอกพี่ชายว่าฉันจะกลับมาพรุ่งนี้เช้าท้องฟ้าข้างนอกสดใส แต่หลังจากอยู่ในห้องทดลองใต้ดินของเซียนซือเหวินเป็นเวลาหลายวัน เมื่อเขาออกมาฉันไม่สามารถแยกแยะความแตกต่างระหว่างเช้าและบ่ายได้ เหอชัยโถคว้าตัวเขาแล้วพูดว่าน้องชาย เจ้ามีแผนจะไปเช่นนี้หรือไม่ ฮัวอีเฮาพูดตามความเป็นจริงใช่มิฉะนั้นเราจะไปได้อย่างไร เหอชัยโถพูดไม่ออกน้องชายพี่สาวอาวุโสบอกว่าคุณจะเข้าร่วมงานบุพเพเทพสมุทรในครั้งนี้ ตอนนี้คุณเป็นใบหน้าของนิกายถังของเราแล้วดูสิคุณสวมชุดนี้ตั้งแต่คุณกลับมา คุณยังไม่ได้เปลี่ยนคุณไม่ได้อาบน้ำมาสองสามวันแล้วและผมของคุณก็ยุ่งเหยิง หากคุณปล่อยไว้แบบนี้ฉันอาจจะขอให้พี่สาวทำความสะอาดโดยเร็วแล้วกินอะไรเพื่อความสดชื่นมาคุยกันทีหลัง เออถ้าเหอใช่โถไม่เตือนหัวอีเฮาคงไม่สังเกตเห็นว่าเขามีปัญหามากมายใช่ไหม เขาไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้วและเขาก็เรียนกับเซียนซือเหวินทุกวันโดยลืมการนอนหลับและอาหาร ทุกคนต่างจมอยู่ในโลกแห่งการนำทางวิญญาณตอนนี้ไม่เพียงแต่จะเลอะเทอะเท่านั้นแต่ยังไม่มีรูปลักษณ์อีกด้วย ด้วยหน้าแดงหัวอีเฮากล่าวว่าฉันจะกลับไปทันทีขอบคุณพี่ชายคนที่สองที่เตือนฉัน เหอชัยโถยิ้มและพูดว่าคุณไปเร็วๆนี้พี่ใหญ่ได้ขอให้ผู้คนเตรียมเสื้อผ้าให้กับคุณ เมื่อคุณออกไปข้างนอกคุณสามารถเป็นตัวแทนของนิกายถังของเรา เพื่อให้มีนักเรียนจำนวนมากขึ้นที่เต็มใจจะเข้าร่วมนิกายถังของเราในอนาคตครั้งนี้คุณก็อยากจะหล่อกว่านี้ด้วยจำได้ไหม โอ้โอเคฮัวอีเฮาเฮาเห็นด้วยรู้สึกอบอุ่นในใจพี่ชายคนโตทำงานหนักเพื่อดูแลอาจารย์เสี่ยวหยาทุกวัน แต่เขาก็ยังคงไม่ลืมเรื่องของตัวเองเช่นนี้พี่ชายที่แท้จริง